ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Dragon Nest 2 Evolution กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ซึ่งใน part นี้นะครับ ผมมีแหล่งในการฟาร์มเพชรนะครับ พร้อมกับการเพิ่มค่าพลังเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับการฟาร์มในส่วนนี้เนาะเราได้ทั้งเพชรประมาณ 4,000 กว่าเพชรพร้อมกับค่าพลังประมาณ 10K ขึ้นไปไว้เป็น trick เดียวทางสำหรับสายฟรีกับสายเติมน้อย และสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับ นั่นคือกาชาหัวใจสุ่มแฟชั่น ต่อเนื่อง 9 วัน 90 ชิ้นนะครับว่าสามารถทำได้จาก quest ไหนบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี ส่วนจะสุ่มได้หรือว่าไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆแต่ละคนแล้วนะ แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆ ส่วนแรกที่ผมจะขอพูดถึงก่อนนะครับนั่นคือหัวใจฟรี 10 ดวงนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นภารกิจที่เราสามารถสะสมกันไปได้เลยครับ เริ่มกับส่วนแรกก่อนนั่นคือ สู่ความสำเร็จนะครับ ภารกิจนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้เมื่อสำเร็จทั้งหมดครับก็คือ skin นะครับพาหนะนั่นเอง และสิ่งที่สำคัญครับเมื่อเพื่อนเล่นเกมจนถึงวันที่ 6 นะครับของรางวัลเมื่อเพื่อนๆทำภารกิจทั้งหมดครบตามเงื่อนไขสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนั่นคือ หัวใจในการสุ่มกาชา เปรียบเสมือนเพชรมูลค่า 100 เพชรต่อชิ้นนะครับ 10 ชิ้นก็อยู่ที่ 1,000 เพชรนะครับ มันก็คือเพชรเติมนั่นเองทุกคน โอ้โหสำหรับใครที่อยากจะดองสามารถดองไว้ได้ ถ้ารู้สึกว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วครับ แฟชั่นที่เราจะสุ่มเนี่ยมันไม่ถูกใจเรานะครับ เพื่อนๆสามารถดองได้ ส่วนใครที่คิดว่าได้มาแล้วอยากสุ่มอยากได้ปีกมาประดับนะครับ ก็สามารถสุ่มได้เช่นเดียวกันครับ ในการหมดตู้นี้นะครับ เดี๋ยวตู้ต่อไปมันก็จะมีปีกใหม่มาสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ผมสุ่มตู้นี้มาครับ สิ่งที่ผมได้เยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือนี่โอกาสออก 5% ครับ ผมได้มาทั้งหมด 14 ชิ้นนะครับ ซึ่งมาทำไมวะ ถามว่าได้เยอะขนาดนั้นจริงไหม ดู นี่ทุกคนดู 1,225 ไม่พอนะครับ ยังมีอันนี้นะครับ นี่อีก 3 ชิ้นครับที่ผมยังไม่ได้ย่อย โอ้โห แบบเหลือๆนะครับ กับหางที่ 2.5 ที่เริ่มมาแล้ว ผมคิดว่าก่อนที่จะถึงวันสุดท้ายนะครับในการทำเนี่ย ผมน่าจะได้ปีกหัวใจมานะครับ ก็สุ่มฟรีวันละ 10 ครั้ง ส่วนที่เหลือก็ลองหาช่วงเวลาในการสุ่มดูนะครับ ก็ว่าเพื่ออาจจะออกนะครับ แล้วแต่ดวงนะฮะในส่วนนี้ ถามว่าทำภารกิจนี้ทำยังไงกันบ้างนะครับ แล้วเราสามารถกลับไปแก้ภารกิจที่เราพลาดไปแล้วได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่ากิจกรรมสู่ความสำเร็จครับเพื่อนๆสามารถเคลียร์ quest ได้เลยนะครับ แถมเคลียร์ quest ล่วงหน้าได้ ในกรณีที่สมมตินะว่าตอนนี้ผมอยู่วันที่ 6 นะครับพรุ่งนี้วันที่ 7 นะครับผมสามารถทำ quest วันที่ 7 รอได้เลยนะ ผมไม่จำเป็นที่ต้องรอให้เปิดวันที่ 7 แล้วค่อยทำนะครับ มันจะให้เราเห็นเลยว่าวันที่ 7 จะต้องมี quest อะไรกันบ้างและในแต่ละ quest ครับแนะนำว่าควรทำบาง quest ต้องมีการร่วมปาร์ตี้กิลด์ที่จะมีการเปิดเป็นช่วง เวลาเท่านั้นนะครับบางอันก็จะมีการตีบอส map นะครับตะลุยป้องกันสมบัตินู่นนี่นั่นครับมีให้เราทำแนะนำว่าทำให้ครบตั้งเวลาไว้ให้ดีตัวเกมจะเวลาเร็วกว่าของเรา1ชั่วโมงนะครับก็ลองตั้งเวลานะเช่นแบบกิจกรรมมันเริ่มประมาณในเกมประมาณ1ทุ่มนะครับแล้วก็ประมาณ6โมงของบ้านเรานะครับแล้วก็ตั้งเวลาไว้นะครับสามารถทำล่วงหน้าได้เลยเนี่ยเห็นไหมก็มีของอื่นๆแจกให้เราอีกนะครับแล้วก็มีเพชรให้เราด้วยนะครับเป็นของรางวัลนะครับก็มี quest guild นะอย่าลืมทำนะนี่และที่สำคัญครับที่มันยากที่สุดก็คือการตีบอส world ตอนนี้มันมีจำกัดเวลาไม่ใช่ว่าจำกัดเวลาในการตีนะจำกัดเวลาในการมีชีวิตของบอสนะครับคือบอสมันตายไวมากก็ต้องรีบตีนะครับผมแทบจะไม่มีเวลาได้ไปตีเลยนะมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วนะครับโดยการทำ quest ต่างๆครับเสร็จสิ้นนู่นนี่นั่น quest หลังๆมันจะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในช่วงแรกมันอาจจะง่ายเนาะซึ่งภารกิจนี้ครับมันจะยาวต่อเนื่องถึงวันที่14ของการ login เนาะก็รวมๆแล้วครับคุณจะได้มาทั้งหมด9หัวใจนะครับก็เอาไว้สุ่มตัวละครได้เต็มที่ส่วนใครที่สงสัยว่าเอ้ยพี่ถ้าผมแบบลืมไปแล้วเนี่ยผมสามารถกลับไปทำได้หรือเปล่านะครับบอกได้เลยว่าสามารถกลับไปทำ quest เหล่านั้นย้อนหลังได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ห้ามแล้วว่าห้ามทำย้อนหลังแล้วก็จะมีของรางวัลอื่นๆที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นประดับส้มจิวนะครับแล้วก็โกนะครับแล้วก็จะมีเพชรอีกนะครับให้เราสามารถกลับไปทำเนาะบางอันผมก็ยังทำไม่เสร็จเลยครับเนี่ยเช่นตีบอสเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยแล้วก็สิ้นสุดการป้อมยุทธวิธีนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะไอ้ตีบอส2ครั้งเนี่ยแนะนำว่าให้รีบทำให้พร้อมหรือว่าให้ครบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเอานะครับผมอันนี้คือในส่วนแรกเนาะอย่างต่อไปครับสืบเนื่องในส่วนของเทศกาล Dragon Slayer กันหน่อยละกัน Dragon Slayer ครับเป็นกิจกรรมที่จะมี quest เราทำประจำวันแล้วก็ quest ความสำเร็จไอ้ความสำเร็จนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นการมีสัตว์เลี้ยงการสุ่มกาชานู่นนี่นั่นครับต่างๆครับ แล้วเวลาเราทำครับคุณจะได้รับเหรียญสังหารมังกรไอเหรียญนี่นะครับเราจะสามารถนำไปแลกในร้านค้า Dragon Slayer ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของรางวัลอื่นๆพาหนะกรอบโปรไฟล์หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เพื่อนๆสนใจสามารถแลกไปได้เลยว่าเพื่อนๆต้องการในส่วนไหนภารกิจก็จะวนเวียนประมาณนี้ยกตัวอย่าง2 quest ที่เป็นยอดนิยมกันหน่อยละกันครับสำหรับ quest เนาะอันดับแรกคือการแชร์นะครับก็ไปที่คำว่าไล่ล่ามังกรกดไปที่แชร์นะครับตรงนี้ จากนั้น พอมันเด้งมาหน้าต่างนี้ครับแล้วก็กดแชร์ไปได้เลยเพียงเท่านี้คุณก็สามารถสำเร็จ quest ที่1ได้แล้วนะครับ quest ต่อมาที่หลายๆคนติดกันนั่นก็คือการเยี่ยมชมนะครับการเยี่ยมชมให้ทำการกดกากบาทออกครับคุณจะเห็นคำว่า Community ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป มันก็จะเป็นการเยี่ยมชม Community ในกลุ่ม Facebook นั่นเองนะครับพอกดออกมาก็สามารถทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือ2ภารกิจที่หลายๆคนติดนะครับ กลับเข้าสู่เนื้อหาหลักกันก่อนนะครับก็คือเวลาเราทำครับเราจะเหรียญใครจะแลกอะไรได้ตามความชอบส่วนตัวแล้วผมแลกหัวใจเว้ยมันสามารถแลกได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ20ชิ้นนะครับ ก็สุ่มได้ประมาณ2โลได้เองก็เอาไว้สุ่มเผื่อได้ปีกขึ้นมานี่บอกเลยว่าดีมากๆหรือว่าใครได้มาแล้วขายต่อบอกเลยนะเซิร์ฟ4แล้วมีปีกมีอะไรครบเนี่ยขายได้แพงมาก แต่ก็ของอื่นๆครับยังไงมันก็สามารถแลกได้ครบแน่นอนครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถสะสมกิจกรรมอื่นเพิ่มเติมแล้วก็เอาไปแลกของอื่นตามที่เพื่อนๆต้องการได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นหัวใจฟรีที่เราสามารถร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้รับกันมานะครับ ก็จะมีภารกิจอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Battle Pass สำหรับ Battle Pass อันนี้เป็น trick แนะนำเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับ Battle Pass มันจะมี2 rate ราคาให้เราซื้อเนาะราคาแรกก็จะอยู่ที่ 900 กว่าบาทกับ 1,200 ที่จะได้บวกเพิ่มอีก 10 เลเวล ตรงเนี้ยผมไม่แนะนำให้ซื้ออันที่เป็น 1,200 กว่านะ การที่ได้ 10 เลเวล คุณเอาไอ้ 10 เลเวล คือมันเป็นส่วนต่างประมาณ 300 เพชรใช่ปะล่ะได้ 10 เลเวล แต่คุณเอาไอ้ 300 เพชรเนี่ยมาทำการซื้อเลเวลตรงเนี้ยมันถูกกว่าเยอะนะครับ แถมคุณจะได้เต็มถึงเลเวล 45 เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มอะไรนะครับ ซื้อ 1,200 ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาจะแก้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ เหมือนมันราคามันถูกกว่าปกติ เอาง่ายๆคือ1เวลมันใช้ประมาณ 4-8 เพชรเอง น้อยมาก ก็แนะนำว่าซื้ออันแรกแล้วก็มาซื้อเลเวลตรงนี้จะคุ้มค่าที่สุดครับ และตรงนี้คุณจะได้รับหัวใจนะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง พร้อมทั้งหินนี้ได้ครับ นี่ หินนี้จะใช้ในการตีบวกอาวุธ ตีบวกประดับของเพื่อนๆนะครับ นี่เอาไว้ตีบวกประดับได้นะครับ ก็ต้องการประดับในส่วนไหนก็ตีบวกไปครับ แล้วก็สามารถสกัดได้ด้วยเนาะ ในส่วนนี้เราสามารถโอนย้ายได้นะ ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยตีบวกไปแล้ว และไม่สามารถโอนย้ายได้นะครับ จริงๆโอนย้ายได้นะครับ ตามความพึงพอใจเลยหรือว่า drop อุปกรณ์ที่ ดีขึ้น ในระดับหนึ่งนะครับผมในส่วนนี้ก็สามารถทำไปได้นะครับ ก็อันเนี้ยค่อนข้างคุ้มนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของพวกหัวใจแล้วก็ตั๋วสัตว์เลี้ยงเนาะอย่างต่อไปครับ นั่นก็คือการทำ quest ในส่วนนี้ครับนี่นั่นก็คือคู่มือผจญภัย คู่มือผจญภัยนี้ครับ ปกติเซิร์ฟจีนมันจะมีจุดให้เราวิ่งไป หรือว่าเป็นการ auto อ่ะมันจะง่ายกว่า แต่พอเป็นเซิร์ฟ global มันให้เราวิ่งหาเว้ย ซึ่งการหาแต่ละชิ้นครับ คุณจะได้รับเพชร quest ละประมาณ 50 50 50 ไปเรื่อยๆเนาะรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 4,000 เพชรนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเอ้ quest พวกเนี้ยผมทำแล้วผมได้เพชรมาผมเอาเพชรไปทำอะไร แนะนำว่าให้เอาเพชรไปซื้อจิวในร้านค้านะครับ ในส่วนนี้มันจะช่วยเพิ่มเรื่องของค่าพลังให้กับเพื่อนๆนะฮะเนี่ย ซื้อไปได้เลยครับ เวลาซื้อมาครับมันจะเพิ่มค่าพลังกับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ เป็นสิ่งสำคัญสามารถสังเกตได้เลยว่า เวลาเราทำเนี่ยเราดูที่อันดับครับแล้วก็ไปดูที่จิวของเราว่าอันดับ top ๆเนี่ยเขาได้พลังจากส่วนนี้มาเท่าไหร่กันดูดิแต่ละคนคือได้มาเยอะมาก นี่ได้มา 50,000นี่30,000แล้วก็สามารถไปส่องดูได้ว่าเขาอัพขั้นไปเท่าไหร่นะครับ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ขั้น 11 ขั้น 10 พยายามอัพให้มันสอดคล้องกันแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ ดีมากๆนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็อย่าลืมทำในตรงนี้กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้โพยในการเปิดแผนที่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เปิดปุ๊บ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 เพื่อนๆก็สามารถ stop แล้วก็ไปดูได้ว่าอยู่ในจุดไหนกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ